สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 3 พฤษภาคมปี 2567 ครับมาอัปเดตแล้วก็พูดคุยกัน ในระหว่างนี้นะครับผมก็จะต้องมีในเรื่องของรายละเอียดรายท่านติดตามนะครับผมนะวันนี้มีข้อมูลที่น่าสนใจครับแล้วก็มาพูดคุยนะครับแล้วก็อัปเดตข้อมูลกันทางด้านของนะครับเงินดิจิตอลวอลเล็ตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปแบบของการใช้นะครับรูปแบบของเงินแหล่งเงินทุนต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เดี๋ยวพาไปรับฟังกับทางด้านของนะครับคุณศิริกัญญานะรวมไปถึงในเรื่องของคุณเผ่าภูมินะที่ได้มีโอกาสนะครับนะมาพูดคุยแล้วก็มาแบ่งปันข้อมูลซึ่งน่าสนใจในบางช่วงบางตอนเดี๋ยวเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเราไปฟังนะครับทางด้านของคุณศิริกัญญานะครับว่าในเรื่องของการใช้จ่ายในรูปแบบของเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนนะครับใช้กับร้านค้าร้านค้าใช้กับร้านค้ามีลักษณะรูปแบบเป็นอย่างไรอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้ขอบคุณข้อมูลจากทางด้านของไทย PBS นะครับผมก็ขออนุญาตแบ่งปันบางช่วงบางตอนเนาะให้เราได้เห็นในเรื่องของรายละเอียดและก็วิธีการนะครับต่างๆที่น่าจะมีแนวโน้มในเรื่องของการใช้เป็นอย่างนั้นนะครับอีกฝากฝั่งหนึ่งก็น่าสนใจนะครับสำหรับในเรื่องของทางด้านของคุณเผ่าภูมินะครับก็มีอธิบายชี้แจงเพิ่มเติมสำหรับในเรื่องของนะครับงบประมาณต่างๆอันนี้ก็น่าสนใจเดี๋ยวลองไปฟังบางช่วงบางตอนอีกเช่นเดียวกันสำหรับในเรื่องของรายละเอียดตัวนี้นะครับผมก็เอามาให้ฟังเนาะสำหรับรายละเอียดนะเกี่ยวกับที่นะจะมีการนะเริ่มโครงการนะครับดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนะที่เกิดขึ้นนี้นะครับเดี๋ยวไงไปรับฟังพร้อมๆกันครับผมเรียนเชิญครับ
ประชาชนก็คงจะได้ประโยชน์บ้าง แต่ว่าต้องบอกว่ามันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
อืม
อันเนื่องมาจากเงื่อนไขต่างๆ ที่รัฐบาลได้วางไว้เป็นกับดักนะประมาณ 3 กับดักด้วยกัน 1 ก็คือว่าให้ผ่านดิจิ
อืม
t a ลวอลเล็ตมันไม่เหมือนกับได้เป็นเงินสดใช่ไหมคะ ได้เงินสดเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นมากกว่าเราอาจจะใช้อะไรก็ได้อย่างที่เจเอบอกเนาะทั้งค่าน้ำค่าไฟไปเติมน้ำมันก็ได้จ่ายค่าเช่าบ้านจ่ายค่าขนมลูกได้นะอันนั้นคือกับดักข้อที่
อืม
1 กับดักข้อที่2นะคะก็คือเรื่องของว่าต้องหมุนอย่างน้อย 2 รอบนะคะ
อืม
เรื่องร้านค้าที่จะต้องรับเนี่ยต้องเป็นร้านค้าขนาดเล็กก่อนแล้วก็ต้องใช้ต่ออีกอย่างน้อย 2 รอบเนี่ยถึงจะสามารถที่จะไปแลกเป็นเงินสดได้ อันนี้ก็ทำให้ร้านค้าขนาดเล็กจำนวนหนึ่งเนี่ยที่มีสายป่านที่สั้น
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะมีเงินเก็บมากพอที่จะเก็บไว้ไปลงทุนไปซื้อของไปซื้อวัสดุไปซื้อวัตถุดิบอะไรต่างๆ มาทำเพื่อขายของต่อเนี่ยเขา
อืม
อืม
ก็จะอาจจะอั้นไม่อยู่ถึง 2 รอบเนาะอาจจะอยากได้เงินสดเร็วกว่านั้น ด่านที่ 3 กับดักข้อที่ 3 ก็คือว่าถ้าจะต้องแลกเป็นเงินสดได้เนี่ยคุณต้องอยู่ในฐานภาษีด้วย อันนี้เนี่ยก็มี2เอฟเฟกต์ด้วยกัน 1 ก็คือณวันนี้คนที่ยังไม่ได้อยู่ในฐานภาษีเนี่ยยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องเข้าตอนไหนรัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวค่อยมาสมัครก็ได้
อืม
แต่ว่าถ้าคุณจ่ายภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ที่เขาบอกว่า 40 วงเล็บ 8 เข้าได้เนี่ยก็คือคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย แต่ว่าเขายื่นภาษีกันไปแล้วไงของปีที่แล้วเนี่ยยื่นไปหมดไปตั้งแต่เดือนเมษายน
ครับ
อืม
แล้วถ้าจะเข้าใหม่เนี่ยจะต้องยื่นยังไงนะคะหรือว่าไม่เคยทำธุรกิจมาก่อน แต่เห็นโอกาสทางธุรกิจจากดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยอยากที่จะเข้าฐานภาษีวันนี้ยังรายได้ยังไม่พอที่จะต้องจดแวตเนี่ย
อืม
จะเข้ายังไงนะคะอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
3 กับดักที่น่าจะทำให้ ผลที่มันเกิดขึ้น ก็คือคนที่จะเข้าร่วมโครงการได้ ร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการได้นั่นต้องเป็นร้านค้าที่น่าจะมีสายป่านที่ค่อนข้างยาว มีร้านค้าที่มีไซส์ ใหญ่ขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ สามารถที่จะบริหารเงินสดของตัวเองได้คล่องตัว ก็เลยไปเข้าเกณฑ์หนึ่งที่รัฐบาลเนี่ยพูดออกมาแล้วว่า สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้นั่นก็คือร้านค้าสะดวกซื้อ
นี่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเชนใหญ่เชนเล็กเนี่ยเข้าได้หมด
แหละ
ถูกไหมคะ มันก็เลยกลายเป็นว่า ร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าตัวเล็กตัวจริงรถเข็นแผงลอยเนี่ยอาจจะอยากที่จะเข้าอ่ะแต่แบบเข้ามาแล้วเนี่ยมันลำบากเหลือเกินจะใช้ต่อก็ยากเปลี่ยนเป็นเงินสดก็ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้อยู่ในฐานภาษีแล้วก็คงจะไม่
อืม
ค่ะ
ได้อยู่นะคะสุดท้ายก็ไม่ได้เข้า ตัวร้านค้าตัวจริงไม่ได้เข้าเนี่ยประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยอาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่
อ๋อ
เราคาดหวังไว้หลังจากที่รัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะเบ่งงบประมาณปี 2568 เพิ่มขึ้น อีก 150,000 ล้านนะคะที่มาจากการกู้ 100% เนี่ย ก็ปรากฏว่าหนี้สาธารณะเราเนี่ยไปแตะอยู่ที่ของปีนี้นะจะจบปี 67 เนี่ยแตะที่ 65% ของ GDP
โอ้
พอ 68 เนี่ยจะขยับขึ้นไปเป็น 67% ของ GDP แล้วถ้าเรายังจำกันได้เพดานของหนี้สาธารณะเนี่ยกำหนดไว้ว่าไม่เกิน 70% ของ GDP ณ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยมันก็คือ อยู่ที่จมูกแล้วอะค่ะก็คือปริ่มน้ำเต็มที่นะคะ
โอ้โฮ ครับ
ค่ะ
ที่จะชนเพดานแล้วรวมไปถึง ภาระดอกเบี้ยที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไปนะคะก็จะขยับไปอยู่ที่ 320,000 ล้านต่อปีเฉพาะดอกเบี้ยอย่างเดียวนะก็คือเก็บภาษีมาเท่าไหร่เนี่ยยังไม่ต้องเอาไปใช้ทำอะไรเลยจ่ายเป็นดอกเบี้ยอย่างเดียว
อืม
300,000 กว่าล้านนะคะแล้วก็ภายในปี
อืม
2571 เนี่ยซึ่งก็คือประมาณอีก 4 ปีข้างหน้าน่าจะไปแตะถึง 460,000 ล้านบาทเฉพาะดอกเบี้ยอย่างเดียวนะคะยังไม่รวมเงินต้นที่ต้องจ่ายคืนอีกประมาณแสนกว่าล้านรวมทั้งเงินต้นดอกเบี้ยเนี่ยก็
โอ้โฮ
ปาเข้าไป 6 แสนล้านบาทแล้วจากเงินรายได้ที่เราจัดเก็บได้สักประมาณเกือบ3ล้านล้านบาทต่อปี
โอ้โฮ
ก็ถือว่าหนักหน่วงนะคะสำหรับภาระดอกเบี้ยที่จะเกิดขึ้น นี่คือก้อนแรกนะคะ
อืม
ค่ะ
นี่คือแหล่งที่มาก้อนแรกก้อนเดียวนะคะ ก็คือการใช้งบประมาณปี 68 ยังไม่นับรวมถึง 67 เนี่ยก็อาจจำเป็นที่จะต้องกู้เพิ่ม
อืม อื้อฮือ
เพราะว่ายังต้องรอใช้อีกประมาณแสนกว่าล้าน
อืม
และยังไม่ได้พูดถึงธกสอีกนะคะ ที่จะต้องกู้เพิ่ม แล้วปกติธกสเนี่ยใช้คืนอยู่ปีละไม่ถึงแสนล้าน แต่ว่าถ้าไปกู้เขามาอีก170,000 ล้านเนี่ยก็อาจจะต้องจ่ายคืนเขาประมาณปีละ100,000 ล้าน รวมกับหนี้สาธารณะก้อนเดิมที่ต้องใช้คืนทั้งดอกทั้งเงินต้นนะเจ๊เอ
อืม
600,000 ล้าน บวกของธกสเข้าไปอีกเป็นประมาณ700,000
ค่ะ
ล้านบาทที่จะ
อื้อฮือ
โอ้โฮ
ต้องแบกสำหรับประชาชนทุกคนที่จะต้องเสียภาษีมาแล้วก็ให้กลายมาเป็นเงินต้นเป็นดอกเบี้ยที่จะต้องจ่ายคืน
ในส่วนของตัวงบประมาณที่จะใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
อืม
เรายังมีความเห็นว่าต้องเป็นเม็ดเงินที่ใหญ่เพียงพอที่จะลงไปกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงเวลาที่เราออกแบบเงื่อนไขไว้ว่าเรื่องของ
อืม
6 เดือน และในเรื่องของตัวอำเภอนะครับมีการใส่เม็ดเงินลงไปขนาดใหญ่
อืม อืม อืม
เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้หมุนอยู่ในหมู่บ้านหมุนอยู่ในชุมชน
อืม อืม
ทำไมต้องใหญ่
อืม
นะครับการที่เป็นเงินเม็ดเล็ก ลงไปแค่กลุ่มเป้าหมายบางกลุ่ม
อืม
เกิดการบริโภคจริง
อืม
แต่ไม่นำสู่การลงทุน
อืม
สำคัญนะสำคัญ ทำให้คนมีเงินใช้จ่ายทำให้คนมีคุณภาพชีวิตขึ้นไปช่วยค่านู้นค่านี้ให้คนจนได้ แต่ถามว่าจะเกิดการเหนี่ยวนำให้เกิดการผลิตเพิ่มขึ้นมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นมีการสต็อกสินค้าเพิ่มขึ้นไหมคำตอบคือไม่ เพราะฉะนั้นมันเป็นการถ้าใช้เม็ดเงินน้อยเป็นการกระตุ้นการบริโภคอย่างเดียว
อืม
ถ้าใช้เม็ดเงินมากเป็นการกระตุ้นการบริโภคที่เหนี่ยวนำไปที่การลงทุนเพราะฉะนั้นเป็นการกระตุ้นทั้ง demand side และ supply side พร้อมๆกัน
ครบวงจร
ใช่ถูกต้องมัน
อันนี้คือเหตุผล
เหตุผลสำคัญเลยครับว่าเราพูดตั้งแต่วันแรกว่าเราไม่ใช่การกระตุ้นเพื่อการบริโภคเพียงอย่างเดียวเรากระตุ้นการลงทุน
กระตุ้นเพื่อการผลิต การมาลงทุน
ใช่เพราะการลงทุนประเทศมีปัญหาการผลิตประเทศมีปัญหาดัชนีMPI ของประเทศติดลบมา16เดือนติดวันนั้นที่เราคุยกันตอนนั้น14เดือนติด
อืม ตอนนี้ 16 แล้ว
ผ่านไปอีก 3 เดือน16เดือนติด
อืม
อีกเดือนเดียวจะเป็นการติดลบติดต่อกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทย
อืม
อันตรายมาก
อืม
ซึ่งแบงก์ชาติยังไม่เห็นตรงนี้ออกมายืนเรื่องอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
อืม เออเออ
ก็อันนี้ครับก็คือกำลังจะบอกว่าภาคการผลิตของประเทศมีปัญหาเราไม่สามารถกระตุ้นการภาคบริโภคเพียงอย่างเดียวโดยไม่โยงไปที่ภาคการผลิตเพราะฉะนั้นจำนวนเม็ดเงินที่ใหญ่ มีความจำเป็นเพราะฉะนั้นผมหักล้างทั้งในมิติของตัว กลุ่มเป้าหมายและจำนวนเม็ดเงิน
เอาละนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดข้อมูลที่นำมาอัปเดตกันนะภาพประมาณนี้เดี๋ยวในมีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติมก็เดี๋ยวมาพูดคุยแบ่งปันอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ